เป็นคัน Zodias นะครับผมคัน Zodias แปดขีดสิบหกนะฮะจับคู่กับ Daiwa นะฮะ เอส วี ที ดับเบิลยู นะฮะรอบ หกจุดสาม นะครับผม ลื่นจัดเลยไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาเล่นนานมากนะตัวนี้ โดนนะฮะ แสงภาพเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับโอ้โหโดนแล้วนะ
แสงภาพเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหโดนแล้วนะ
ลองส่งเหยื่อตัวนี้ลงไปนะลำลึกนะ Daiwa เหมือนกัน ซี ดี Minnow เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ตีไปหาตออีกด้วย อ้าวโดนนะโอ้ยไซส์ใหญ่ <laughs> นึกว่าใจใหญ่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีตัวอะไรตามกัดมานะ อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย ดูดูดูรอยมันกัดนะเพื่อนๆ ดูรอยมันกัดนะ เวอะเลยนะเนี่ย ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบผมอีกแล้วช่อง The Bas Fishing On Tour นะครับ ช่องนี้ที่ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผมวันนี้ก็ผมก็มา ตกปลาอีกแล้วนะที่หมายเดิมนะครับผมที่หมายเดิมเลยนะฮะเดี๋ยวให้ให้ดูสภาพหมายก่อนนะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้น้ำลงมากๆนะครับผม นี่ฮะ น้ำลงจัดนะฮะแล้วก็จะมีนี่นะฮะตรงที่ผมเล็งไว้ก็จะเป็น พวกใต้ต้นไม้อย่างนี้นะตอนนี้แดดมันออกค่อนข้างจะร้อนนะครับผมค่อนข้างจะร้อน ก็ผมคิดว่าปลานี่ไม่น่าจะอยู่ตรงกลางนะตอนนี้แดดมันร้อนน่าจะอยู่ใต้ซุ้มไม้ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะฮะ ก็จะมีผลงานยังไงก็มารอติดตามกันนะฮะวันนี้มา หาของกินนะอันนี้วันนี้ก็มาเก็บนะครับผม ก็ดูไซส์แล้วก็เก็บนะครับผม ครับก็สำหรับอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์มีมาสองชุดนะวันนี้ ก็อันนี้ชุดแรกนะฮะ ก็ เป็นคัน Zodias นะครับผมคัน Zodias แปดขีดสิบหกนะฮะจับคู่กับ Daiwa นะฮะ เอส วี ที ดับเบิลยู นะฮะรอบ หกจุดสาม นะครับผม สายในรอกก็จะเป็นสาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะฮะ อ่าแล้วก็ shock leader shock leader นี่ยี่สิบปอนด์นะครับผม ชุดนี้ skipping นะฮะ แล้วก็ชุดที่สองนะชุดใหญ่นะครับผม อันนี้จะเป็นคัน Daiwa Blazon นะครับผม เบส สิบยี่สิบนะฮะจับคู่กับอ่า Steez A HLC นะฮะ ที ดับเบิลยู นะครับผม รอบอ่า เจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะสายในรอกก็จะเป็นสาย พี อี สาม นะฮะ fluorocarbon อ่า สามสิบปอนด์นะครับผม shock leader ครับผมจะมีแต้มมีตัวยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมไปดูกันเลยนะฮะ ก็เอาชุดเล็กมาเล่นก่อนนะฮะอันนี้เหยื่อที่ใช้นี่ก็จะเป็น ริวกินะฮะริวกิ Spearhead นะครับ ห้าเซนนะครับผม โอ้สายใหญ่ตีไม่ค่อยออกเลยไม่ได้เอาอ่า T สาม MX มาเล่นนะ ก็เผื่อมันชอบหลุดเจอไอ้พวกตัวใหญ่ๆแล้วเอาขึ้นไม่ได้นะ ถึงอยู่ อันนี้มาเช็คหมายก่อนนะฮะตรงนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับผมน้ำค่อนข้างตื้นด้วย ปลาไม่น่าจะอยู่นะ ลื่นจัดเลยไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาเล่นนานมากนะตัวนี้ โดนแล้วฮะ อ๋อโดนไซส์เล็กนะครับผม มีโดนอยู่นะครับผม โอ้หลุดเลยนะเล็กจัดเลยนะเมื่อกี้ไม่เป็นไร น่าจะมีฝูงนะแถวนั้น หน่วงตัวนี้ผมปรับอยู่ที่เบอร์หกนะฮะข้างล่างจะเป็นออลาวนะ สำหรับ Daiwa T สาม นะ เดี๋ยวเราเดินลอดใต้ต้นไม้ไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า มีตัวหรือเปล่า โอ้นี่ซากอารยธรรมเขานะ เนี่ยตีมาติดต้นไม้ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาใช้สาย ฟลูโรคาร์บอนนะในการตก ปลาแบสนะ เรานี่สาย พี อี แหละถูกแล้ว
Okay.
อยู่ประเทศไทยนะตามห้างตามอะไรเขามีเกาลัดขายนะ เนี่ยเนี่ยลูกเกาลัดจริงๆมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยเพื่อนๆลูกเกาลัดเนี่ย เป็นหนามแบบนี้นะเวลามันสุกแล้วมันก็จะร่วงแล้วเราก็จะได้ไปหาอะไรไปแกะเอานะแต่ส่วนใหญ่นี่คนเขาเหยียบเอา หารองเท้าหนาๆมาเหยียบเหยียบแล้วก็เอาบี้เอาเม็ดข้างในมันมา มาคั่วนะฮะ ตกปลาเราต่อดีกว่า มีหรือเปล่าน้ำตื้นๆแบบนี้ มีหรือเปล่าน้ำตื้นๆแบบนี้ เยอะต่อซะแล้ว โถเอ้ย เราก็ว่ายน้ำตื้นเลยปลาจะมากัดอะไรขนาดนี้ นี่นะ ปลาตัวแรกทุย เดี๋ยวเราเข้าช่องนี้ นี่มีพื้นที่ข้างล่างให้ยืนแล้ว แต่ว่าช่องนี้ตี overhead ไม่ค่อยได้นะ ตีธรรมดาไม่ได้ต้องได้ flip เอานะครับผม
Okay.
ผมมา flip เป็นเพราะหมายอย่างนี้แหละที่จริงผมก็ flip ไม่เป็น skipping ไม่เป็นเลยนะก็มาฝึกเอาอยู่ญี่ปุ่นหมดเลย เพราะมาเจอหมายแบบนี้แหละ กลับไปไทยน่าจะง่ายสำหรับปลาช่อนชะโดนะ ดอกแรกก็ฟูซะแล้วน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ ต้องใช้เหยื่อที่แบบ สีพอที่จะให้ปลามันเห็นนะ ปล่อยจมสักนิดนะครับผม ที่จริงตรงนี้ผมก็เคยโดนปลาใหญ่นะครับ ไปข้างๆบ้างขวัญใจปลาเล็กนะเหยื่อตัวนี้ปล่อยจมนะฮะ นี่ถึงพื้นละสวะใต้น้ำอันตราย เฮ้ย เฮ้ย มีปลากัดอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆ ได้ยินไหม แต่ผมไม่รู้ผมจะตียังไง ผมกลัวผมไม่ได้เหยื่อผมคืนเราก็มาส่องหาหมายกันดีกว่า อ๋อ หมายนี้ก็ได้
Okay.
ลองดูหมายที่โดนปลาใหญ่คนนั้นนะ เดี๋ยวลองเอาชุดเล็กหาปลาเล็กก่อนก็ได้ ลองดูนะ ลองดู ส่งริวกิไปเยือน ปล่อยจมสักหน่อยนะ ปลาไม่น่าจะอยู่ข้างบนมาก เพราะว่าแดดร้อนนะน้ำอยู่ต่ำนะ ต้องได้กดคันช่วย ปล่อยจมนะครับ นั่งเลยดีกว่า เราก็จะกดคัน กดปลายคันช่วยนะ
Okay.
ตีนี่ต้องได้ระวังหัวจัดๆนะครับ ข้างบนต้นไม้มันเยอะนะครับ เอาชุดใหญ่ลงไปจ่ายเอมันดีกว่า แดดร้อนนะค่อนข้างยากนะสำหรับวันนี้ ร่วง ชั้นนี้ก็ได้ โอเค เจ้าเหยื่อเจ้าทรยศข้า ตีแล้วก็กอมาเลยนะ ตัวนี้น่าจะดำไม่ถึงพื้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าดำหนึ่งพื้นนี่มันต้องคูดพื้นนะแล้วเราจะได้หยุดแล้วมันจะลอยขึ้นแต่อันนี้กอได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเหยื่อไม่ถึงพื้น ก็ช้าๆก็ได้นะ ลองดูมันไม่กัดก็ เปลี่ยนแผนนะ สถานการณ์แบบนี้จะแก้เกมยังไงนะเพื่อนๆ อ่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ดู ฝั่งหมันฝั่งหมัน ถ้าฝั่งนี้ไม่หมันเราก็คงได้หาหมายใหม่แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็มี เด็กญี่ปุ่นนะตกเหมือนกันคนญี่ปุ่น ฝั่งนี้น่าจะแสงเข้านะครับแสงเข้าเลนส์กล้องพอดี แสงภาพเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับโอ้โหโดนแล้วนะ
แสงภาพเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับโอ้โหโดนแล้วนะ
โอ้โหเข้าตอโอ้ย ตัวค่อนข้างมีไซส์ขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็ยังถือว่าไม่ใหญ่ ไอเหยื่อตัวนี้นี่ไม่เคยได้ปลาเลยนะกัด บ่อยนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ นึกว่าเป็นเพราะตัวเบ็ดตัวเบ็ดก็ เปลี่ยนให้แล้วนะ ดึงเข้าตอเลยเมื่อกี้ นี่ครับก็ลองส่งเหยื่อตัวนี้ลงไปนะดำลึกนะ Daiwa เหมือนกัน ที ดี มินนาว เอส พี นะครับ
Okay.
จมช้านะครับ เอส พี นี่ ส่วนใหญ่ตีไปแล้วมันลอยมากกว่า เบามากนะ เบาจัด ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาชุดเล็กมา นั่นไง เข้าตอเข้าตอลอยแล้วยกลอยเลยนะฮะ โอ้โหกัดแปลกๆแฮะ นี่นะตัวแรกของเราขึ้นมาแล้วโอ้ยหลังจากที่ หาตัวมันนานนะฮะ นี่นะฮะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว ขอรูปสวยๆสักรูปนะ อ้าอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น นะครับผม ดำลึกทีเดียวลงถึงเหยื่อถึงพื้นนะฮะ โดนเลยนะฮะ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับผม เราก็จะมาดูต่อเลยนะฮะได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับผม ขออนุญาตไปทำอาหารนะปลาตัวเมื่อกี้
Okay.
คือไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> จะไปทอดนะฮะจะไปทอดกระเทียม ก็มาช้าๆนะเมื่อกี้โดนเลย ตีไปฝั่งนู้นนะครับผม เพื่อนๆทางเข้าไหม โอ้โหหนามนะฮะ โอ้ยเยอะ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  อย่า ลงมาได้แล้วนะครับผม
Okay.
ที่วางคันเบ็ดหาที่วางปลาแล้วก่อน น้ำลงกว่าเดิมอีกนะเมื่อวานนี้ผมก็มาแต่ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปนะ มาหัดมาฝึก skipping นะ หมายนี้ก็ต่อเยอะพอสมควร แล้วก็ตีไปหาตออีกด้วย อ้าวโดนครับโอ้ยไซส์ใหญ่ <laughs> นึกว่าใจใหญ่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีตัวอะไรตามกัดมานะ อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย ฮะโอ้โห นี่นะกัดเลย กัดเลยอย่ากัดกัดเลย อุ้ยโคตรดุนะไม่กลัวคนด้วย โอ้ย อุ้ยกัดโคตรโหดอะเมื่อกี้ ไม่ใช่ตัวนี้นะที่ดิ้นนะ
Nope.
ตัวไซส์ใหญ่เลยนะกัดเมื่อกี้ โอ้โห โคตรโหดเลย โอ้โหผมกะจะให้มันติด เบ็ดไอ้นี่ด้วยนะดูดูดูรอยมันกัดนะเพื่อนๆ ดูรอยมันกัดนะ เวอะเลยนะเนี่ย เนี่ยเวอะเลยนะ นี่นะ พวกเดียวกันใช่ว่าจะไม่กัดกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะเพื่อนๆ ครับก็มาดูกันต่อเลยนะ
Okay.
โหเมื่อกี้ถ้าตัวเล็กไม่กัดก่อนนี่ก็คือโดนตัวใหญ่แน่ๆนะ ตัวใหญ่มันตามมาแล้วมันกัดแบบโอ้กัดตัวเล็กนี่เวอะเลยนะฮะ ไปไหนแล้วไม่รู้นะตัวเมื่อกี้ แย่งอาหารกันนะเมื่อกี้ <coughs> โอ้ได้ไฮไลท์เลย จะต่อต่อต่อ เนี่ย ผมก็เอาเหยื่อเลี้ยงไว้ตรงนี้นะแล้วมันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโดยที่ว่ามันมันไม่สนใจผมเลยนะว่าผมจะยืนอยู่นี่
Nope.
ว่าคนจะยืนอยู่ไหน นี่นะก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นเหยื่อเหยื่อยางบ้างนะฮะ
Okay.
นี่นะก็ skip ได้อยู่
Wow.
แต่ผมก็ skip ไม่เก่งนะแต่ว่าปลามันอยู่ข้างใต้นี่แหละอยู่ใต้นี่นี่แหละ ไม่รู้มันจะยังอยู่ไหม เดี๋ยวจะ skip เข้าไปนะฮะ ปล่อยจม เจิกเจิกนะฮะเจิกเจิกมาก็ได้ ไล่กัดเหมือนกันนะ เนี่ยถ้า ถ้าสมมติเหยื่อประเภทนี้นะเหยื่อแบบแบบผมเลยนะ เหยื่อทรงยาวแบบนี้เวลา jerk มันจะแบบ jerkbait นะมันจะวิบวับวิบวับนะฮะมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ นั่นไงกัดอยู่ข้างในนั่นน่ะ ทำไงจะเอาเข้าไปข้างในได้นะฮะ ก็ต้อง skip นะแล้วก็เสี่ยง skip ด้วยนะผม skip ไม่ค่อยเก่งนะ นี่นั่นแหละตรงนั้นแหละแต่ว่าสายติดนะ โดนนะ
อืมโดนนะ
โอ้ย ปลากัดเข้าตออีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยออกแล้วนะ ปลานะ อยู่นะครับผม <laughs> อยู่หรือเปล่าอยู่กับตอหรือเปล่าโอ้ยตอนะ เฮ้ย เต็งเป็ดเลยนะ แน่นเลย ทีแรกปลากัดแล้วนะ มันกัดปุ๊กแล้วมันลากเข้าตอเลยนะ อ่ะมาดูต่อนะเพื่อนๆก็ อันนี้ก็ตัดหางออกนะเป็น jerkbait ไปแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ว่าตัดหางหรอกหางขาดด้วยนะแต่มันก็ยังใช้งานได้ โอ้โห โอ้โห น็อกเลยเหยื่อผม ชนต้นไม้ดังปอกเลย โอ้ยข้ามไปแล้ว ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ไม่กัดเราก็จะย้ายหมายแล้วนะครับ ปลามันตื่นไปแล้วนะครับ นี่นะ jerkbait ก็จะไปซ้ายขวาซ้ายขวานะ action มัน โอเคไม่มีตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ฝั่งนู้นนะ
Okay.
หาที่ หาแต้มก่อนนะครับ ก็ย้ายมาฝั่งนี้ เป็นเหยื่อดำลึกทีดีบินนาวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคนละสีนะตัวนี้เป็นสีเขียว Peacock Bass นะ โอ้เหยื่อมันเบานะ นี่นะ action สั่นแบบทีๆนะครับผม นี่ตรงนี้ฟองขึ้นนะ เอาเอา โอ้จักรจั่นนะฮะโดดลงน้ำเองนะเมื่อกี้ อ่านู่นแหละไกลๆสักหน่อย ก็กอหานะ ตรงนี้หมายน่าจะช้ำนะเฮ้ยกุ้ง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  เพื่อนกุ้งนะกุ้ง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  เคฟิตอ้าวเข้าไปแล้วนะ อ๋อรูพวกนี้มันรูกุ้งนี่หว่า ว่าอยู่ตอนกลางคืนมาหาไม่ค่อยเจอเพื่อนเหยื่อผิวน้ำ นี่ต่างประเทศ ต่างประเทศนะฮะใช้บ่อยนะ
Okay.
เดี๋ยวดู action ก่อน แล้วก็มันก็จะมันก็จะว่ายน้ำปุ๊บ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 นี้นะ เห็นไหม นี่นะอย่างนี้นะ โอเค ก็ช้าๆนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่เคยโดนปลาเลยนะครับผม กัดนะเมื่อกี้ มีปลากัดนะครับแต่ไม่โดนเบ็ด เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ กัดนะมีกัด ปลาเล็กนะไล่ตอดเนี่ย ดูมันตามมาถึงนี่ไหมไม่อยู่นะ ทำไมน้ำไม่กัดตูดล่ะ ไม่ทันนะเมื่อกี้ขึ้นอยู่นี่ ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้สำหรับผมผมคิดว่า มันอาจจะฝืดไปนะฮะเป็นทริปที่หาตัวยากยากมากๆนะฮะ อ่าน้ำมันลงนะฮะแล้วส่วนใหญ่ปลานี่ถ้าน้ำลงถ้าจะหาปลาข้างๆฝั่งก็มันจะอยู่ตามใต้ซุ้มหรือว่าแบบ มีพวกสวายอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเป็นกองไม้อย่างเงี้ยใต้น้ำอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเอาตัวยากมากๆนะฮะผมก็โดนไปสองรอบสามรอบนะไอตัวใหญ่ๆ อีกตัวหนึ่งก็มาไล่กัดปลาเล็กที่มันติดเบ็ดผมอยู่นะกัดอย่างโหดเลยนะครับผม ก็ หายากพอสมควรนะวันนี้ ได้กลับบ้านไปสองตัวน่าจะเอาไปทอดกระเทียมนะเดี๋ยว มีโอกาสจะ นำไปประกอบอาหารให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม The Bas Fishing on Tour ไปด้วยนะครับ อี พี ต่อไปเราจะไปไหนไปเที่ยวอะไรนะฮะหรือว่าจะมีรอกมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะก็ ฝากติดตามรับชมไว้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับ อี พี นี้ ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสุดท้ายแล้วนะ The Bas Fishing On Tour นะครับผมช่องนี้ที่ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โย